ดูแนวนี้ครับ น่ามีปลา ซ่อนอยู่ ครับแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห โดดสองทีสามที แล้วมันน่ามีปลาซ่อนอยู่นะครับ ตรงนี้ ไปย้ำไปย้ำมาโดนจนได้นะครับ
โดนอีกแล้วโดนอยู่คนเดียว
อย่าหลุดนะ ไม่เอานะ อุ้ยหลุดเนี่ย โอ้
โอ้ใจโล
โลกว่า
เนี่ย โอ้โหติดนี่ด้วยชะอมด้วย
ฮะ เนี่ยมาจะถึงฝั่งอยู่แล้ว
โอ้หลุด
เสียดายครับ เสียท่าครับเตะแก้คันนะครับโอ้โหโคตรเลยมันเล่นถ้าตัวเหยื่อผมโคตรเลย เอาไม่ขึ้นครับ
เป็นผมนะ สาวสปูนคดอะ ไม่เล่นด้วย งัดขึ้นอย่างเดียว
เอาใหม่นะครับมันหลุดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่ครับมันน่าจะมีตัวใหญ่ด้วยครับเสียดายเป็นโลเลย โอเคครับ อยากจะร้องไห้ เดี๋ยวดูที่เดิม
สู้
สู้ สู้ตาย โดนอีกแล้วครับอีกตัวครับตัวที่สองที่เดิมเลย <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ตัวเล็กกว่า
หลุดไหม
เดี๋ยว ไม่ให้หลุดแล้วตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้ตัวเล็ก
อะไรเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย ของคลองนี้ยกให้เขาเลย
ขึ้นมาเลย เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้เยอะ <laughs> โอ้โห เสียดาย ที่เดิมนะครับก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ตีตรงนั้นแหละแล้วก็มันมีปลามากัดตัวหนึ่งแล้วแต่ตัวใหญ่กว่านี้ครับ โดดหลุดนะครับ แล้วก็ลองซ้ำที่เดิมนะครับ ก็คือสภาพตรงนั้นมันเป็นช่องเข้าไปนะครับแล้วก็มี พวก ขยะไม่ใช่ขยะไอ้พวกต้นไม้นะครับมันคุมอยู่ ปลามันน่าจะอยู่ข้างในครับแล้วก็ตีไปตีมานะครับเรียกให้มันออกมานะครับโดยใช้เหยื่อที่มี action หน่อยนะครับมีเสียงมี action นิดนึง ก็เรียกเป็นเตะแก้คันนะครับ ออกมากัดอีกตัวจนได้นะครับ ได้ผลครับ เหยื่อทุกตัวนะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับแตกต่างกันไปอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับตามหน้างาน เราก็ ต้องเดาเอานะครับว่าตรงนี้ควรใช้เหยื่ออะไรประสบการณ์นะครับจะสอนเรา โอเคครับ เตะแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ ยังดีมีตัวตายตัวแทน <laughs> เมื่อกี้หลุดได้มายังตัวเล็กกว่าเก่าก็ยังดีอ่ะ